วันนี้พามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ นี่คือเจ้า Ninja หกห้าศูนย์นะฮะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลย แต่งอย่างเต็มผมบอกเลยดู มี Brembo ด้วยนะ สปอตไลท์ก็มีชุด part คาร์บอนเกือบทั้งคันเลยนะ ปั๊มเบรกเป็นโบ้หมดเลยนะ แล้วก็ได้ท่อ Akrapovic ด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ท่อ Akrapovic ออกล่างนะครับ ยางก็เป็น Rosso สองนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองขับดูนะ feeling ของ Ninja หกห้าศูนย์นะครับผมนะไปเดี๋ยวผมพา ไปขับเล่นกันหน่อยดีกว่าไป นะ ส่วนตัวนี่คือการขับครั้งแรกของผมเลยนะ <laughs> Ninja หกห้าศูนย์คันนี้ อ่ะ เสียงท่อเป็นไง ใช้ได้ใช้ได้ ไป เดี๋ยวพาไปดูด้วย อัตราการ torque ของมันนะ ด้วยความที่มันเป็นรถหกร้อยห้าสิบซีซีที่เป็นสองสูบนะ ก่อนหน้านี้เคยขับ แซด หกห้าศูนย์มาแล้วนะ feeling อาจจะคล้ายกันนะ แต่รูปทรงคันนี้จะเป็นแบบทรงออกแนว sport touring หน่อยนะฮะ อืม แล้วรถคันนี้แต่งเต็มมาก <laughs> ผมว่าเต็มสุดๆเลยอะ ระบบเบรกคันนี้เป็นโบ้ทั้งคันเลยอะผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ ได้โบ้ไปเลย เดี๋ยวลองเปิดคันเร่งดู โอ้โห ติดมือเลยนะ เนี่ย บิดเป็นมาบิดเป็นมาเลย มีการ์ดหงการ์ดแฮนด์ให้เรียบร้อยนะ ใครที่กำลังลังเลอยู่แล้วผมมองว่าหกห้าศูนย์คันนี้นะขับในชีวิตประจำวัน จริง เอาเรื่องอยู่ ใครได้ไปก็คุ้มแล้วผมว่าของแต่งมัน เยอะกว่าราคาตัวรถแน่นอนนะผมมั่นใจเลยว่าแพงกว่าราคาตัวรถ อ่ารอสักครู่หนึ่ง ปึ๊บ เช็คให้ชัวร์นะเพราะผมกลัวนะ Let's go ขอเปิดเลยนะ โอ้ อย่างเอาผมบอกเลย เป็นหกห้าศูนย์เอ่อคิดว่าน่าจะค่ายเดียวนะที่ทำสองสูบนะ หรือเปล่าไม่รู้อ่าแต่ที่แน่ๆเลยติดมือจัดจัด หืม แล้วระบบเบรกไม่ต้องพูดถึงนะเบรกอยู่แน่นอนอ่ะ ด้วยความที่มันได้ปั๊มเบรก Brembo มาด้วยนะ ทำให้เราเบรกปลอดภัยมากขึ้นถามว่าของเดิมดีอยู่แล้วไหมดีอยู่แล้วนะเดิมโรงงานดีอยู่แล้ว แล้วอันนี้ก็ได้โบ้ไปแทนก็คือดีขึ้นไปอีกนะ โคตรสุด ตรงนี้ก็ขออนุญาตขับช้าๆแล้วกันเพราะว่า ช่วงเย็นแล้ว อ่าขอโทษครับ อ่า นี่ใครกำลังมองหาอยู่นะ Ninja หกห้าศูนย์นะครับ ปีสิบเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดปีสิบเจ็ดคันนี้ ได้ของแต่งไปก็คุ้มแล้วคันนี้ มีวัดโวลต์ให้เรียบร้อยนะ มีสวิตช์สปอตไลท์ให้ด้วย อ่า ฟังราคาแล้วจะว้าวผมบอกเลยนะ ได้ราคานี้ไปคือคุ้มกับตัวรถแน่นอน นะเหมือนเหมือนเราซื้อของแต่งแล้วได้รถเลยจริงๆผมพูดจริงคันนี้ นี่ร้านผมนะอยู่กรุงเทพเขตหนองจอกนะฮะร้านผมหน้าร้านจะอยู่อย่างนี้เลย อ่ะเดี๋ยวจอด สรุปให้ฟังแล้วกันสำหรับ Ninja หกห้าศูนย์ลำนี้นะ ซื้อไปจะได้อะไรคำถามนี้นะผมว่าทุกคนต้องการคำตอบอยู่แล้วนี่เลยอย่างที่เห็นนะ Ninja หกห้าศูนย์คันนี้เป็นดิสคู่แล้วนะครับผมนี่ได้โบ้เลย คู่เลยนะครับผมนะพร้อมกับขาจับเห็นนะแปลงขาจับ อาร์ เอส วี มาเรียบร้อยนะ แล้วก็มีสปอตไลท์ให้แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะสายถักเป็นสายถักเฮลด้วยนะสายถักเฮลนะมีกันล้มให้นะฮะแล้วก็ท่อ Akrapovic แท้อีก นะ นี่ได้นี่ก็สายถักเฮลเหมือนกันแล้วก็ได้โบ้ปั๊มหลังนะพร้อมขาจับ มี Spoon ให้ด้วยนะฮะ มี rack ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากท่องเที่ยวนะฮะซื้อปี๊บมาเพิ่มจบเลย พร้อมเบาะแต่ง Redline นะชุดคาร์บอนเห็นนะชุดคาร์บอนเขามีหลายจุดเลย เนี่ยชุดคาร์บอนเขาเยอะมากนะฮะ นะล้อสีทองนะพร้อมกับยาง Pirelli Rosso สองนะฮะ Pirelli Rosso สองเลย นะชุดคาร์บอนเขาเยอะมากนะนะบางคนหลังเนี่ยตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ เออตรงนี้ก็คาร์บอนเหมือนกัน นะด้านบนนี้ด้านบนนี้ก็ได้นี่เลย การ์ดแฮนด์สองข้างพร้อมกับปั๊มโบ สองสองปั๊มเลยนะมือเบรกมือคลัตช์เป็นโบหมดนะครับพร้อมกับนี่ วาย เอส เอส มาให้เต็มๆเลยสำหรับคันนี้นะ นี่แล้วก็จะมีวัดโวลต์ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้สาย ยู เอส บี นะมีสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะ ต่อไฟเรียบร้อยนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นสวิตช์สปอตไลท์ สวิตช์สปอตไลท์ก็มีนะครับ นะ ใครกำลังมองหานะ รถ Ninja หกห้าศูนย์นะวัยรุ่นสองสูบ สนใจนะทักบ้านเขียว บ้านเขียวอะไรล่ะ <laughs> ทักมาได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะมีช่องทางการติดต่อไหนบ้างนะคันนี้เปิดอยู่เพียงหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเออ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้น ใครกำลังมองหาอยู่นะ รีบมาจับมาจองได้เลยสำหรับ Ninja หกห้าศูนย์คันนี้นะครับผม แต่มันสวยจริงๆนะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Ninja หกห้าศูนย์ลำนี้นะครับผมใครสนใจก็ทักที่เพจ Terbikeshop ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้เลยนะครับ ใครดีใครได้ครับคันนี้ ราคาน่ารักน่ารักแน่นอนนะครับผมก็คือคันนี้ราคาถูก นะผมมองว่าราคาถูกมากๆนะครับพร้อมกับของแต่งเนี่ย แต่งเต็มจัดๆเลยนะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ